สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาตามหา skin เจ้าหัวโถส้วมกับเหล่าดิวไมกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไปตามหา skin กันใน map The Amazing Digital Circus กันต่อด้วยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าหัวโถส้วมกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะออกตามหาใน map นี้กันก่อนนะ นั่นไงอยู่ตรงนั้น ตรงท้ายรถอยู่พอดีเลย
เห็นแต่ไกลเลย
เราจะไปเก็บตรงนี้ก่อน
จะเป็นตัวอะไรนะจะเท่ๆหรือเปล่า
น่าจะเป็นตัวแปลกๆใน multiverse มากกว่าเนาะเราจะได้ DJ Toilet มา
ว้าว
ซึ่ง map นี้เขาก็ได้มีการอัปเดตโมเดลเข้ามาใหม่อีกแล้ว
นี่มันรุ่นอัปเกรดด้วยนะเนี่ยดูสิลำโพงเต็มตัวเลย
อัปเดตมาหลายตัวเลยนะ ตัวนี้ก็ลำโพงเยอะดี <laughs> ก็อย่างว่าเขาเป็นดีเจนะลำโพงเสียงเขาก็จะเยอะนิดนึง
ต้องเปิดให้หูแตกมาเลยนะ
เปิดให้หูดับไปเลยจะไปดูไหนดีตรงนี้ นี่มันหลบอยู่หลังกำแพงตรงนี้เอง
อ้าวเฮ้ยตัวอะไรปะท้องวะ
คือ Rocket Man
เฮ้ยหัวมิดไซนี่นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยมันเป็นหัว missile เหรอ เว็บแรกนี้แอบนึกถึงนกแก้วเลย <laughs> หรือว่าตัวหนอนน่ะ ดูลูกตามันดิ ลูกตามันเหมือนหนอนแก้วเลยนะ
นี่เนี่ยเตะด้วยเล็บขบเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ teleport ไปที่ Toilet Bus เลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีโมเดลใหม่ๆให้เราเก็บเหมือนกัน ตรงนั้นไง warp มาก็เจอเลย
อุ้ยฐานทัพเขาเปิดแล้วเหรอ
ฐานทัพเขาเปิดประตูแล้ว
ว้าวต้องมีอะไรข้างในแน่ๆเลยล่ะ
เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน Projector Man Caption ไหนดูดิ โอ้โห มันเป็นตำรวจเหรอ
โอ้โหอย่างเท่เลย
Projector Man เป็นตำรวจด้วยล่ะ
ผู้บังคับบัญชามาเองเมื่อเนี่ยเดินไขว้หลังด้วย
เขามือไขว้หลังนะ เวลาเดินเนี่ย เดินแบบซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
อุ้ยทางนี้ก็มีในฐานทัพเจ้าส้วม
ขอเก็บตรงนี้ก่อน Lava Armor Toilet โอ้โห สวย ตัวนี้สวยนะ ดูดิ
ว้าวโอ้โหดูดิลาวาเต็มตัวเลย
มีน้ำลาวาไหลออกจากท่อมันด้วยแหละ
ยังโหดอ่ะ
ไปยิงระเบิด missile ได้ด้วย แล้วก็ข้างหลังตรงนี้เราจะเก็บเจ้าโถส้วมแม่เหล็กเฮลิคอปเตอร์ได้นะคะ
เว้ยนี่ก็เท่นะอาจีอ้าวเฮ้ยทำไมแปลงไม่ได้อ่ะ
แปลงไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาลอง merge ดูบ้างดีกว่า
บั๊กเฉยเลยอ่ะโอ้โหจะเท่อ่ะ
ตัวนี้อาจจะยัง bug อยู่นะ แต่ว่าโมเดลเขาก็สวยดีออกแต่ลองแปลงร่างนี้อุ้ยมันไม่แปลงอ่ะ มันยัง bug อยู่ เดี๋ยวเราให้เขาแก้ bug ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ teleport ไปที่ Home Town กันต่อค่ะนี่ไงที่
ชเวฟ
Home Town ลองไปดูในนี้ดิ แถวปั๊มน้ำมัน
เฮ้ยในร้านไง
ในร้านก็จะมี Tesla Man
โอ้โหมนุษย์ไฟฟ้าก็มา
มนุษย์เสาไฟฟ้า
ว้าวเท่เหมือนกันนะ
มีจานดาวเทียมป่ะแถวเนี้ย
ถ้าใครเข้ามาใกล้ๆต้องช็อตเลยนะ
อนาคตอาจจะมีมนุษย์จานดาวเทียมมาก็ได้นะ นี่ดูเขาสักก่อนเทเป่า ข้างหลังนี้แบบว่าเป็นระบบโซลาร์เซลล์เลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเก็บ Multiple Drill Toilet ได้ค่ะ
โอ้โหสว่านก็มาจัดเต็มเลยเนี่ยสี่แขนเลย
ตัวนี้เท่ไม่แพ้ Drill Man เลยนะ ต่อไปก็จะ teleport ไปที่ Ruin Town กันค่ะโอ้ที่ Ruin Town น่าจะมีตัวใหม่ๆ ให้เราได้ตามเก็บเหมือนกันนะ
ไหนลองดูดินู่นไง
ที่นี่กว้างดีเนาะ
ทางนู้นทางนู้นไกลลิบๆเลย
เห็นละเห็นละ เห็นในระยะสายตาเลยนะ เก็บกันเก็บกัน
เขาก็คือ
Armor Rocket Burner Toilet
อ๋อส้วมหน้ากากนี่เอง
นี่ดูดี เอ้ย มันใส่หน้ากากได้
<laughs> เปิดปิดหน้ากากได้ด้วยนะ
เขาทำหน้าที่ออกเหล็กหรือเปล่าวะสงสัยจะอยู่หน่วยซ่อมบำรุงอะเนี่ย
โอ้เท่จุงเบย
เพราะว่าเขามีหน้ากากกันเหล็กไว้ด้วยนะ เราไป teleport ไปที่ดูไบค่ะ ที่ดูไบนะคะ ก็จะมี skin ใหม่ๆเหมือนกัน ตรงนี้
นู้นไงทางนู้นมาถึงก็เจออีกแล้ว
เดี๋ยวต้องลองไปดูฝั่งนู้นนะ เราเก็บฝั่งนี้ไปก่อนละกัน นี่ไง เจอละ Scar Astro Toilet ค่ะ
ว้าวตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
มาด้วยยิงน้ำกรดเลยนี่
โอ้โหอาวุธจัดเต็ม
ยิงด้วยอาวุธชีวภาพ
<laughs> น่ากลัวจังเลยอะไรบ้างเนี่ย
แหลมเฟี้ยวมาเลยนะ ไอตัวนี้ท่าทางมันจะอันตรายขึ้นโหดจัดๆอีกแล้ว
นู่นข้างหลังข้างหลังมีอีกอันนึง
มีอีกอันนึงตรงนั้นไง เจอแล้ว แต่ว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้ต้องลองเก็บดูก่อน ชึบน่าจะเป็นโถส้วม Toilet Mega Laser ตัวนี้ยิงเลเซอร์ได้
โอ้โห
ว้าวตัวนี้ก็โหดจัดๆเหมือนกัน
อาวุธจัดเต็มเลยดูดิ <laughs> อ้าปากหวอเลยทีเดียว
พร้อมยิงพร้อมสวนพร้อมสวน แต่ว่าตัวนี้ยิงเลเซอร์ได้ คงจะต้องประมาทไม่ได้ล่ะ ตัวนี้มันน่าจะอันตรายอีกตัวนึงเลยเนาะ
ทางนู้นทางนู้น
ลองไปดูในนี้ดิ นี่ไงเขาจะเก็บดิวเฮฟวี่แมนได้ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้ไงที่เพิ่งออกมาในซีรีส์ตอนล่าสุดนะโอ้โหอย่างเท่เลย
เขามาจากมิติ multiverse อีกแล้วเนาะ
เสียดายนะกลิ้งไม่ได้
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็ต้อง multiverse ไว้ก่อนนะ แต่ว่าในซีรีส์เขาจะกลิ้งได้ใช่ไหมไม่เป็นไร ขึ้นไปข้างบนก่อน
อันนี้คนเล่นกลิ้งแทน
วันนี้ยังกลิ้งไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่กลมพอ <laughs> โอเค เก็บตัวใหม่ได้อีกตัวทีวีเรดาร์ toilet ไหนดูดิเป็นเรดาร์ยังไงขอให้มันมีจานดาวเทียมตัวนี้นี่แหละ
นี่ไงที่อยากได้ไง <laughs> จานดาวเทียมก็มา
ตัวนี้นี่แหละทีวีเรดาร์
โอ้โห ช่องชัดแจ๋วเลยงานนี้
เฮ้ยเขามีใบพัดข้างๆตัว2อันด้วยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะไปหา skin ต่อกันที่ map The Amazing Digital Circus กันต่อนะ ซึ่งใน map นี้นะคะ เขาก็ได้มีการอัปเดต skin เข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ มีตัวละครจาก Multiverse นะคะ ให้เราได้ตามเก็บ skin แล้วก็แปลงร่างกันค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไหนจะมีอะไรน่ารักไหมนะ
ต้องน่ารักอยู่แล้วแหละ เขาบอกว่าเป็นในมิติ multiverse เลยนะ
ไปดูห้องนี้ก่อนเลยที่มันบั๊กคราวที่แล้ว
เรา warp มาที่ห้องนี้กันก่อน ในห้องนี้ล่ะ
มีไหมมีไหม
ห้องนี้ไม่มี น่าจะเป็นห้องของตัวตลกนะแล้วห้องนี้ล่ะและห้องของแกงเกอร์
นี่ไงห้องนู้น
ห้องแกงเกอร์มีให้เก็บหลายคนเลยล่ะ
ครั้งนี้ไม่มาเกอร์
เก็บอันนี้ก่อน แจ็ค multiverse แจ็คกลายเป็นผู้หญิง
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไปไงมาไง
แจ็คเป็นคาวบอย
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้แจ็คไม่ใช่คาวบอย
มันแปลกไปไหนเปล่า
แจ็คเป็นกระต่าย <laughs> เป็นกระต่ายผู้หญิงซะด้วยนะ คุณผู้หญิงกระต่ายแจ็ค <laughs> แต่ว่าหน้าตายังเจ้าเล่ห์เหมือนเดิมเลยนะ ใส่กระโปรงด้วย เป็นชุดเอี้ยมกระโปรงเลยนะ
แล้วจะแอบแกล้งใครไหมเนี่ย
เขาน่าจะเป็นแฟนกับแจ็คหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็แจ็คติดเชื้อ glitch เฮ้ยเขาโดนความมืดเข้าครอบงำอีกแล้ว น้องบอกมันคือนามธรรมนะ
นายช็อตอีกแล้ว
เดยเอ้ย
กำลังจะกลายร่างแล้ว
ท่าทางเขาจะปวดหัวหน้าดูเลย เอามือกุมหัวด้วย ดูมือดิ มือมันเป็นถุงมือสีดำไปข้างหนึ่งแล้วอ่ะ ดูท่าเดินดูท่าเดินท่าเดินยัง bug อยู่
หรือเขาจะปวดท้องอาหารไม่ย่อยอ่ะ
เราจะ warp มาที่นี่ มาที่ห้องกลางกันก่อนนี่เลยที่โรงละครสัตว์ตรงนั้นนั่นไง เห็นแล้ว
เจอแล้วเก็บด้วย
เก็บก่อนมันจะเป็นตัวละครตัวไหน แกงเกอร์ Multiverse อุ้ยแกงเกอร์เขาฉีกหน้ากากตัวเองไหนลองดูดิ
โอ้ยร่างนี้โหดอ่ะทำไมดุจุง
ลองแปลงร่างดู ร่างนี้คือฉีกหน้ากากยิ้มออกนะแล้วก็กลายเป็นร้องไห้
โกรธแค้นอะไรใครมา
เขาไม่ได้โกรธแค้นใครหน้ากากเขาแตก เขาโดนเจ้ากระต่ายแจ๊กก็เหยียบหน้ากากเขาแตกไงเขาเลยร้องไห้ไง
โอ้นิสัยไม่ดีเลย
ท่าทางเขาจะรักหน้ากากของเขามากนะ เป็นตัวละครที่น่าสงสารอีกตัวนึงเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าสงสารตัวเองมากเลย <laughs> เพราะว่ายังตามหาไม่ครบเลยอะ Super Multiverse
ว้าว
เป็นตัวสีฟ้า เหมือนจะเป็นตัวผู้หญิงหรือเปล่าอะ
ตกลงนี่จะ multiverse ครบทุกตัวเลยใช่ไหม
ถ้าว่าเขาเป็นสีแดงไง มันต้อง multiverse อยู่แล้ว ต้องมาจากคนละจักรวาลคนละมิติอยู่แล้วแหละ
ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบนะสีเนี้ย
ตรงนี้สีฟ้าน่ากินเนาะเอาไม่ใช่ <laughs> แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะมีอันใหม่ให้เราเก็บเปล่า เห็นไวๆอยู่นะ
นั่นไงทางนู้น
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มีสองอันเลยนะ พระจันทร์กับพระอาทิตย์เหรอ ขอลองเก็บ Digital Sun กันนะ
งั้นพี่เคนก็จะเป็น Digital Moon เท่วะล่ะ
นี่ไงเจอละ โอ้ย Sun น่ารักจุงของไม่เคเป็น Moon
ใช่แล้วอาจจะเก็บอีกอันมี sun ด้วย
เดี๋ยวเขาลองแปลงร่างเป็น Digital Moon
Moon อ้าปากหวอเลย
Moon <laughs> ก็แบบว่าง่วงนอนไงตอนกลางคืนแล้วไง
แมงวันจะบินเข้าปากไหมเนี่ย
<laughs> แมงวันไม่มีมีแต่อุกกาบาตอะดิจะบินเข้าปากแทนแต่เราไปตรงนู้นกันดีกว่า เผื่อว่าจะมีนะ ไปดูหน่อยกันแล้วกัน เผื่อว่ามันจะตกหล่นใช่ไหมตรงนี้มีเป้าอ่ะ มี
นั่นไงสุดทางเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เก็บกันเก็บกัน
ลืมไม่ได้เลยนะ
ตัวใหม่ตัวนะ พี่เคนติดเชื้อ glitch
อ้าวเฮ้ยไม่
โอ้ยมิติ multiverse นี่น่ากลัวชะมัดเลย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
กลายเป็น glitch ไปแล้วพี่เคนไหนบอกพี่เคนมีไม้เท้ากายสิทธิ์ยังไงล่ะ
ปกติอะ พี่เคนต้องเทพสุดในเรื่องไม่ใช่หรอ
พี่เคนเขาสามารถจัดการเจ้า glitch ได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเขาก็โดนนำมาทำเข้าสิงครอบงำเหมือนกันล่ะ
หรืออันเนี้ยจะทีเผลอก็ได้นะ
ไม่เป็นไร เราหากันต่อดีกว่า เราเข้าเหมืองกันดีมาก พี่เคนเราลงถ้ำกันดีกว่า
เฮ้ยที่ใหม่เหรอว้าว
น่าจะเป็นที่ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไหนเข้าไปดูดิ
แต่ว่าเข้ามาก็เจอเลยบัปเปอร์ Multiverse
โอ้โหเต็มเลย
บัปเปอร์เป็นผู้หญิง นี่บัปเปอร์เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักปะล่ะ
ว่าอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ
โอ้ยทาลิปด้วยลิปสีชมพู
<laughs> อะไรจะขนาดนั้น
เหมือนจะน่ารักนะ <laughs> นี่กลิ้งไปกระแทกได้ด้วย ข้างบน มีให้เก็บเพิ่มนะ เอ้ยมันคือตัวอะไรอะลูกกระตาเยอะจังเลยอะมันคือตัวหนอนป่ะไม่ใช่นะ
น่าดิ
มันคือตัวห้าเหลี่ยม
โอ้น่ากลัวจุง
มีปากกับลูกกระตาด้วยลูกกระตามีกี่ลูกกระตาเนี่ย โอ้โห นั่นลูกกระตาหรือรังผึ้งอะ <laughs> นั่นน่ะดีแมงมุมตายังไม่เยอะเท่านี้เลยนะ
นึกว่าแมงมุมซะอีกแล้วเนี่ย อุ้ยเห็นแล้วขนลุก
เก็บอันใหม่ได้เขาคือรากาธา Multiverse ก็จะเป็นรากาธาตุ๊กตาผ้าที่เป็นเวอร์ชั่นตัวผู้ชายนะคะเฮ้ยน่ารักตัวผู้ชายชุดเขาก็น่ารักดีนะ นี่เขามีท่าด้วยนะ เห็นเปล่า เฮ้ยแต่ทรงผมเขาน่ารักมากเลยเป็นผมม้านะ
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยทำท่าเหมือนอยากกอดเลย
ออกมากันเร็วเดี๋ยวเราก็จะ teleport ไปดีกว่านะ ไปที่ outside ไปดูข้างนอกบ้างดีกว่า
ชเวฟ
อุ้ยข้างนอกก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่นะ ลองเก็บกันชึบ
เขาก็คือ
เขาคือ Rectangle Soling
มนุษย์ยางลบแน่ๆเลย
มันเหมือนมนุษย์ยังงบเลยนะ
เหลี่ยมเลยทีเดียว
มันคือโซอิงเหรอ เฮ้ยตัวสีฟ้ามีปากกับลูกตาด้วย <laughs> ดูไปเหมือนยังลบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะ นี่ตรงนี้ก็มีแกงเกอร์ glitch แกงเกอร์ติดเชื้อ glitch อีกแล้ว
อ้าวเฮ้ยไม่
เราจะลองแปลงร่างเป็นแกงเกิลดูนะ
ปกติเขาก็น่าสงสารอยู่แล้วยังติดเชื้อกรีดอยู่กันเนี่ย
อันนี้ไม่น่าสงสาร เพราะว่าอันนี้เขามีพลังแล้ว
อันนี้ตัวโหดแล้วนะ
อันนี้เขาเป็นโหมดบ้าคลั่งนะ อันนี้หยุดเขาไม่อยู่แล้ว
อาจจะเอาชนะพี่เคนก็ได้
นั่นน่ะดิ น่าจะเขมือบพี่เคนได้อยู่นะ แล้วก็จัดการเจ้ากระต่ายเจคได้ด้วย เฮ้ยตรงนั้นข้างหน้าไปไม่ถึง เดินลำบาก <laughs> โอเคเก็บได้ละ เฮ้ยพัมนี่ multiverse พัมนี่กลายเป็นเด็กผู้ชาย เฮ้ยกลายเป็นเด็กผู้ชายก็น่ารัก เฮ้ยดูดิ มันเต้นท่าพีนอคคิโอเลยอ่ะ
เหมือนท่า moonwalk เลยอะดึงอะดึงอะดึง
เพราะว่ามันเหมือนท่าของพีนอคคิโอมากกว่านะ แขนขาเขาก็เหมือนพีนอคคิโอด้วยแหละ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็ตามหา skin ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแบบตามหา skin แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย